กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกเช่นเคยผมวีช่อง HALIDAY นะครับผมวันนี้ก็ห่างหายไปนานคลิปมอเตอร์ไซค์เนาะแน่นอนว่าอย่างที่คนรู้ว่าตอนนี้ช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยกระแสของเจ้า Zx-25r ถือว่า drop ลงไปเยอะมากนะครับก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าวางขายยังไงเนี่ยคงต้องรออีกสักพักเลยแหละราคาจะปรับสูงขึ้นไหมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมีรถอีกรุ่นนึงที่แฟนๆหรือว่า fan art เนี่ยเขาก็มาออกมาเอ่ออยากจะให้มันมีเกิดขึ้นนะกับเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ที่เป็นสี่สูบนะผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะเพราะบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ เนี่ยจะทำสี่สูบออกมานี่ก็เป็นความคิดเห็นของทางเพจผมจะอ่านให้ฟังนะครับไม่ว่ากระแสของเจ้า Zx-25r เนี่ยช่วงนี้จะ drop ลงไปเยอะใช่ไหมเพราะโควิด สิบเก้า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ เนี่ยมันเป็น ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ เป็นรถ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่น่าจะมีแค่ไม่กี่ตัวในไทยตอนนี้ที่แบบว่ามันสเปคสนามที่สุดแล้วอะเพราะถ้าจะเอา แซด สามร้อย หรือว่า แซด สองห้าศูนย์ หรือ Ninja สองห้าศูนย์ ไปเทียบเนี่ยมันคงจะเทียบเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ไม่ได้เนาะ ซึ่งมันก็มี magazine หนึ่งนะครับ ทีวี magazine ที่เคยทำเกี่ยวกับพวก Zx-25r ที่จะเป็นสี่สูบเนาะมันก็มีภาพ render หรือว่าที่เป็น ซี จี ที่เขาตัดต่อขึ้นมานะครับเป็นแค่การตัดต่อนะยังไม่มีออกแบบจริงมาแต่อย่างใดนะครับโอเคเรามาดูหรือว่าถ้ามันทำสี่สูบออกมาจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับจะสู้ค่ายเขียวได้ไหมเพราะว่าแน่นอนว่าเจ้าสองค่ายเนี่ยมันแข่งขันกันมันเนิ่นนานแล้วนี่ก็เป็นภาพ render ของเจ้า ซี บี อาร์ สองศูนย์ ดับเบิล อาร์ ที่ผมขึ้นให้ดูนะอันนี้เป็นต้นแบบเลยก็คือ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ เวอร์ชันสองสูบอย่างภาพนี้เลยนะครับ ก็คือ ดีไซน์ของเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ สี่สูบเนี่ยที่มีสี่ขุมกำลังทาง magazine เนี้ยเขาได้ออกแบบขึ้นมานั้นก็คือเห็นได้อย่างชัดเจนว่าจับเอาหน้าตาชิ้นส่วนของเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นะโฉมปัจจุบันตามรูปเลยนะครับตัวที่เห็นได้จากขุม fairing ชุด fairing ด้านหน้านะบังโคลนหน้าชุด subframe กับ fairing ครอบ subframe นะครับก็คือจะเอาชิ้นส่วนเดิมของเจ้ารุ่นเดิม สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ สองสูบมาผนวกกับเจ้า ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ อาร์ อีกทีนะครับก็คือตัวที่กำลังจะเข้ามาวางขายเนาะไล่ตั้งแต่ชุด fairing ช่วงหน้านะแล้วก็ปากท่อ ram air ถ้าคุณเห็นในภาพ render นะคือมีปากท่อ ram air ภาพมันจะสวยงามผมว่ามันดูลงตัวนะคือเอาหน้าตาของเจ้า ซี บี อาร์ พันเนี่ยมายัดลงไปในเครื่องยนต์สี่สูบแทนนะครับแล้วก็ ชุดอกล่างครอบถังน้ำมันแล้วก็ปลายท่อ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า ซี บี อาร์ พันหรือว่า Akrapovic แต่ผมมองว่าถ้าให้ปลายท่อ Akrapovic มาด้วยเนี่ยราคาก็จะโดดไปเยอะมากนะอาจจะเปลี่ยนเป็นปลายท่อเดิมๆนะเหมือนกับเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ตัวตัวปัจจุบันนะ อันนี้เป็นภาพ render ที่ทาง magazine เขาทำออกมายังไม่มีการเปิดตัวจริงๆของทางทาง Honda นะครับ จะเห็นได้ว่าส่วนหน้าของมันเนี่ยจะรูปร่างคือกับ ซี บี อาร์ พัน เลยนะครับ แล้วก็ชุด fairing ด้านข้างเฟรมเครื่องยนต์เนี่ยจะเหมือน ซี บี อาร์ พัน แต่ว่าในรูปแบบ สองร้อยห้าสิบ ซีซี สี่สูบเนาะ แล้วก็ด้าน fairing ต่างๆ ส่วนชุดล้อเนี่ยก็คือภาพของที magazine เนี่ยเขาเคยทำภาพ render ของเจ้า Zx ยี่สิบห้า อาร์ อย่างที่ผมขึ้นให้รูปเนี่ย ตอนนั้นอะที่เขาทำมามันก็เหมือนกับตอนนี้นะครับ แค่เป็นภาพ ซี จี ขึ้นมาให้ดูเฉยว่าอาจจะมีเกิดขึ้น แต่พอ Zx ยี่สิบห้า อาร์ เปิดตัวมาจริงเนี่ย หน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะครับ ซึ่งง่ายๆคือมันเป็นระบบเบรกแบบจานคู่ด้านหน้าที่มาพร้อมกับ ใช่ครับ เหมือนกับจานตอนที่เขาได้ทำการออกแบบของเจ้า Zx ยี่สิบห้า อาร์ ก็คือเป็นปั๊ม Radial Mount สอง pot ระบบเบรกแบบจานเดียวนะครับ ด้านหลังพร้อมกับปั๊มวางล่างและ spin arm คู่อลูมิเนียมขนาดใหญ่นะ ก็เป็นภาพที่ทาง magazine เนี่ยเขามโนขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ทาง คาวาก็ไม่ทำมาครับ คือตอนนี้คาวาก็ มี Zx ยี่สิบห้า อาร์ ใช่ไหม เป็นโช้คหน้า upside down เป็นแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับทุกประการเนาะ โอเคก็มาดูอีกข้อนึงครับกับเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ สี่สูบตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดมันทำมาจริง จะมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องดูก่อนว่าเมื่ออดีตที่ผ่านมานะครับ Honda ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ เวอร์ชันสี่สูบเรียงนะ มีเกิดขึ้นจริงมาก่อน อย่างในรูปที่ผมนำมาให้ดูนะ เป็น สองร้อยห้าสิบ ซีซี สี่สูบยุคแรกๆแล้วยุคนาน อันนี้น่าจะนานมากแล้วล่ะ ก็มองว่ามันความเป็นไปได้สูงนะ เพราะว่าเจ้า Zx ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ยมันเคยถูกทำมาแล้วในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ใช่ไหม ก่อนปี สองพัน เนี่ย ดังนั้นเมื่อคาวายังเอาเครื่องยนต์ของเจ้า Zx ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ย ก็คือ ZXR สองห้าศูนย์ ในอดีตอะมาทำเป็น Zx ยี่สิบห้า อาร์ ได้ ทาง Honda ก็มีโอกาสที่จะเอาเจ้าเนี่ยคันเนี้ยมาแปลงเป็นสี่สูบเวอร์ชั่นปัจจุบัน หรือว่าโฉมที่มันดูแบบใหม่กว่านี้ได้นะครับ ก็เป็นไงบ้างกับการข่าวสารที่ยังไม่เป็นที่แน่นอนนะ เป็นแค่ภาพ render ภาพหลุดออกมาให้เรา ไม่ใช่ภาพหลุดหรอกเขาแค่ทำออกมาให้มันดูแบบน่าดูอะ ทีนี้ไงก็อยู่ที่กระแสของเจ้ารถตัวนี้นะว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้า Zx ยี่สิบห้า อาร์ ขายดีเนี่ยผมมองว่า Honda หรือว่ามันต้องมีแก้เกม เพราะว่าถ้าเป็น สองร้อยห้าสิบ ซีซี สี่สูบในปัจจุบันตอนนี้นะ ก็มีแค่ข่าวของเจ้า สองห้าศูนย์ ZX ใช่ไหม ของเจ้า Zx ยี่สิบห้า อาร์ ที่กำลังจะวางขายที่อินโด แต่ก็ยังเลื่อนอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะมาขายช่วงไหน ใครที่รออยู่ก็ต้องรอกันต่อไปอีกนานเลยละมั้งครับ ผมไม่แน่ใจนะ โอเค เราขอกลับมาที่เจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ ต่ออีกสักหน่อยนะครับ มาให้ดูเรื่อง fairing แล้วก็ความสวยงามของมัน แล้วผมจะลองคำนวณราคาดูแล้วว่าเป็นยังไงมั่ง ถ้าให้มองเผินๆเนี่ยแน่นอนว่ามันมี ram air ใช่ไหม ram air เหมือนกับเจ้า Zx-25R มี fairing ด้านข้าง เฟรมข้างหลังเนี่ยอ่าไม่ใช่สิ swing arm หลังเป็นอลูมิเนียม แต่ท่อเนี่ยไม่รู้จะได้ Akrapovic มาจากเจ้า ซี บี อาร์ พันหรือเปล่า ถ้าได้ท่อตัวนี้มาผมเดาว่าท่อใบนี้น่าจะ สองถึงสามหมื่นเลยนะ เพราะอาคาก็ราคานี้อยู่แล้วยิ่งถ้าใหญ่มากนะ แต่ผมเดาว่าน่าจะไม่ได้ท่อใบนี้หรอก เพราะว่าถ้าได้มามันจะหนักเกินไปนะ ผมกลับคิดว่ามันจะได้ท่อเหมือนรุ่นเก่าก็คือเจ้า สองห้าศูนย์ อาร์ ตอนปัจจุบันนี้แหละครับ ท่อใบนี้ซะมากกว่า แล้วก็เรื่องล้อน่าจะชุดชุดเบรกหน้านะ ผมเดาว่าเป็น upside down เหมือนเดิม อาจจะเป็นชุด upside down เดิมก็ได้นะ ที่มีอยู่ใน สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ แต่เปลี่ยนเป็นดิสคู่อะดิสคู่ปั๊มคู่อย่างเงี้ย ส่วนเบรกหลังก็อาจจะดีขึ้นมาหน่อย หรือไม่ก็อาจใช้ตัวเดิมเลยก็ว่าได้ แล้วช่วงท้ายเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าไฟท้ายอาจจะเอาของเจ้า ซี บี อาร์ พันมาใส่เลย หรือว่าเอา สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ เหมือนเดิมก็สวยนะ เพราะว่าไฟท้ายของเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ปัจจุบันเนี้ยก็ยังสวยงามนะ ไอเวอร์ชันสองสูบเนี่ย แล้วระบบไฟทั้งคันก็คงเป็น แอล อี ดี อย่างปัจจุบันนี้เนาะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้ก็รถทุกรุ่นนะ รถบ้านรถสปอร์ตก็เป็นไฟ แอล อี ดี กันหมดแล้วนะครับ ก็นี่ก็เป็นภาพหลุด เรียกชอบเรียกภาพหลุดอีกแล้วมันเป็นภาพ render หรือว่าภาพ ซี จี ที่ทาง magazine เขาทำขึ้นมาให้แฟนคลับได้ดูกันนะ หลายคนจะคิดว่า เฮ้ยพี่มันไม่มาขายจริงหรอกเป็นแค่ภาพทำขึ้นมาเฉยลองย้อนกลับไปตอนที่ Zx-25R ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือ แล้วก็เป็นข่าวแบบโคมลอยไปเรื่อยนะครับ จนคาวาเนี่ยเปิดตัวปึ้งมาเลยนะ แล้วก็มีจริงๆทำจริงๆนะครับ แต่ราคาก็โดดไปถึง สองแสน เลยนะครับ มาไทยก็คงจะ สองแสนห้าหมื่น กว่าๆโอเค แล้วเจ้า ซี บี อาร์ สองศูนย์ ดับเบิล อาร์ คันนี้ผมขอเดาว่าราคาคงจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึงเกือบๆ สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น ประมาณเนี้ย น่าจะราคาไม่ทิ้งกับเจ้า เอ่อ ZX เท่าไหร่นะครับ แต่ Honda อาจจะแพงกว่าได้ เพราะว่าเขาอาจจะถ้าใส่ท่อตัวนี้มาจริงๆนะ ผมเดาว่าเขาอยากให้ทำเป็น สอง รุ่นมากกว่า คือตัวธรรมดากับตัว Special อะตัว Special อาจจะได้ลายใหม่ แล้วก็ท่อใบนี้ แล้วก็ของแต่งเพิ่มเติมเหมือนที่รถสปอร์ตทำกันนะ ก็คือจะแพงขึ้นมาหน่อย แต่คุณจะได้ของแต่งแถมมาด้วย ส่วนใครที่ไม่ชอบก็ซื้อตัว standard ไปนะครับ ได้ท่อธรรมดาปกติ ไปแต่งเอาเองประมาณนี้นะ ผมเดา นี่คือการเดาล้วนๆนะครับ คลิปทั้งหมดวันนี้คือการเดาล้วนๆ แล้วก็ข้อมูลที่ผมนำมาจากเพจนี้นะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ ใครอยากอ่านข้อมูลมากขึ้นก็ไปดูได้นะครับ ก็ต้องย้ำอีกทีว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะว่าเจ้า Zx-25R สองสูบในปัจจุบันเนี้ยจะมีโอกาสทำสี่สูบมาสู้กับเจ้า Zx-25R ไหมนะครับ แต่ผมเดาว่ามีโอกาสแน่นอน ถ้าเกิดว่า ZX มาขายในไทยปุ๊บ แล้วกระแสตอบรับดี Honda ก็คงจะไม่ปล่อยมือกับเจ้ากระแสนี้แน่นอน คงจะแอบผลิตอยู่หรือคิดค้นอยู่นะครับ เพราะว่าในอดีตเนาะก็เคยมีอยู่แล้วนะจากเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ สี่สูบคันนี้ก็เป็นไปได้ที่เขาจะเอาเครื่องยนต์บล็อกเนี่ยมาอัปเกรดหรือพัฒนาแล้วก็มายัดลงใน ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ โฉมปัจจุบันนะครับ ขนาด ZX ยังเป็นไปได้ แล้วไงเจ้า ซี บี อาร์ จะเป็นไปไม่ได้นะครับ ใครที่กำลังรอคอยอยู่ก็น่าจะรออีกนานแหละ ส่วนใครที่กำลังรอ Zx ยี่สิบห้า อาร์ อยู่นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะ หลายๆคนก็อยู่บ้านกัน ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องอยู่บ้านนะครับ ที่ทำงานปิด ก็จะพยายามหาคลิปอะไรที่มันมีประโยชน์สาระมาทำลงให้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เสียงไมค์นี่ผมลองเอาไมค์อันเก่าไปเคลมมาแล้วนะครับ ถ้าไมค์เสียงนี้โอเคก็ ลองเม้นบอกนะว่าชอบเสียงไมค์เดิมหรือว่าไมค์อันนี้ปัจจุบันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะ ใครที่มีความคิดเห็นยังไงว่ารถรุ่นนี้เจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ สี่สูบเนี่ยเป็นไปได้ไหม แล้วรูปที่ผมนำให้ดูเนี่ยมันสวยงามไหมถูกใจไหม จะสู้ ZX ได้ไหมก็ลองเม้นดูใต้คลิปนะมาแสดงความคิดเห็นกัน แต่มันยังไม่เกิดขึ้นจริงนะ เป็นเพียงแค่ข่าวลือข่าวโคมลอยนะครับ ถ้ามีข่าวจริงออกมาเมื่อไหร่เนี่ยจะมาทำคลิปให้ดูในเร็ววันนี้เลยนะครับ โอเคก็ขอลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าๆนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกๆคน